All the other kids with the
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกแล้วนะ การเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วก็คือ การเอาชีวิตรอดจากเกม Minecraft ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเล่น mod อาวุธขี้โกงนั่นเองทุกคน มาทุกคนลองไปเล่นกันเลยว่าดูซิว่าเราเป็นไงลองลองไปเล่นกันเลย ทีนี้เราจะไปตัดต้นไม้เลยทุกคนปะต้นไม้เยอะมาก ก็คือเอามือเอามือทุบนี่นั่นแหละนะตัดต้นไม้เลยทุกคน มาเลย โอเคเรียบร้อยตัดต้นไม้แล้วแล้วก็เราต้องขยันตัดไปเรื่อยๆนี่โต๊ะครับทุกคนมาเลย ใส่เข้าไป แล้วทำการครับโหแต่แป๊บนึงก็ไปตัดต้นไม้ก่อนทุกคน ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เร็วๆตัดต้นไม้ก่อนอันนี้หมดยากนะทุกคน โอเคเรียบร้อยเพราะเดี๋ยว monster จะมาเยอะกันโอเคเราไปตัดไม้มาแล้วทุกคนปะเราไป craft ไอ้ตรงนั้นก่อนนะทุกคนหาที่ craft ก่อนนั่นไงที่ craft ตรงนู้นโอเคเราเราจะ craft เลยทุกคนมาอาวุธที่โอ้แต่อาวุธโคตรขี้โกงเลยทุกคนเนี่ยเราสามารถ craft ไออ๋อเนี่ย craft ไอ้นี่ป่ะนี่ลองลองอาวุธขี้โกงกันดูนี่ที่ตัดต้นไม้ทุกคนนี่คืออาวุธที่ขี้โกงที่สุดในโลกทุกคนในที่ผมลง mod นี่ผมลง mod ไปนะทุกคน mod อาวุธสุดโกงทุกคนการเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะมาเลยว่าอาวุธที่มันแรงขนาดนี้เราจะสามารถตัดต้นไม้ไปเปล่าทุกคนอาวุธโคตรแรงอ่ะลองตัดดูก่อนโอ้โหโอ้โหอาวุธขี้โกงจริงทุกคนเนี่ยแบบโหสุดยอดลองตัดให้มันมาเยอะเลยแม่งโคตรโกงอ่ะใช้เวลาโอ้โหแม่งขี้โกงจริงอ้าวตัดต้นไม้สิ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเรารีบกลับ รีบกลับไปหาเอาโต๊ะคราฟไปก่อนทุกคนเร็วตอนนี้มันจะมืดแล้ว เพราะว่าเราเราจะไม่รอช้า ในโต๊ะคราฟอยู่นู่น เร็วๆเราต้องเอาโต๊ะคราฟไปเร็ว เร็วทุก ไอเร็วลูกพ่อโต๊ะคราฟไปโอเค รู้สึกว่ารู้สึกไม้จะพังแล้วนะ โอเคเราออกไปก่อนออกไปก่อนเรามาสร้างบ้านตรงนี้กันทุกคนมา อุ้ยแต่ต้องคราฟไอ้นั่นก่อนดีกว่า โหแบบโหหมดเลย เราตัดต้นไม้ก่อนเนี่ยเราตัดต้นไม้ก่อน โอเคเรียบร้อย ตอนนี้นะแม่งเอาแม่งที่ตัดต้นไม้ขี้โกงมาก โอ้โห ขี้โกงกันทีเดียว โอ้โหแบบเก็บก่อนเก็บก่อนเออ เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าทุกคนปะ วันนี้เราจะมาสร้างตรงนี้กันทุกคนมา นี่สร้างบ้านก่อนทุกคน ตอนนี้เริ่มจะบ้านใหญ่ขึ้นแล้วนะขอทุบตรงนี้ก่อนได้ไหม ขอทุบตรงนี้ก่อน โอเค โอเคเร็วๆนี้สร้างให้มันเสร็จ โอ้แบบเอ้ยอาวุธก็จะพังแล้วทุกคน โอ้ยตายแล้วอาวุธจะพังแล้ว โอ้ยตกตกลงมา โอเคตอนนี้เราก็ต้องรอนะนี่หมูมืดไวอย่างมากเลยอ่ะขนาดยังตัดต้นไม้ก็ไม่เสร็จด้วยรีบไปตัดดีกว่าทุกคน โอเคที่ไปตัดก่อนเลยเดี๋ยวจะสายเกินไป เฮ้ยโต๊ะครับเอามาก่อน เออมาลูกพ่อ เราจะคราฟต้นเดี๋ยวเราจะจะคราฟ โอเคโหได้มาแล้ว โหแบบ โหแบบหัววุธจะพังแล้ว โอ้โหจะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มืดอย่างไวอะทุกคน ไม่ได้ทำที่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเช้าก่อนเนินขอปรับเช้าก่อน โอเคเราปรับเช้าแล้วทุกคนไป ไปตัดไปจะทำไม้อะไรเนี่ย ตอนนี้ไม้แบบเยอะแบบทำครับอะไรเยอะๆแหละ โอเคขอไม้หน่อย โอเค ได้ไม้มาแล้ว ไปทุกคนปะ ไปทำคราฟอะไรต่อดีกว่านะ โอ้เราจะ โอ้โห โหแบบ อ่า ผม ผมให้ โหแบบ โอ้ย ขี้โกงอ่ะ โคตรขี้โกงเลย ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเอาดาบไปด้วยนะ โอ้โห ดาบไปด้วย ตอนนี้ไม้จะไม่มีหมดแล้วนะ เราที่ขูดในที่ขูดแบบไหน อ่า นี่นี่ โห โห โอ้โห สุดยอด โอ้โห ความเห็นขี้โกง มามา เรามาทุบต้นไม้ก่อน เราต้องไปหาหินก่อนนะ ตอนแรก โอเค ได้ยัง ไม่ได้ เดี๋ยวขอ เริ่มอีก อ๋อ ได้มาเยอะ โอ้โห แบบ สุดยอดเลย ได้มาเยอะขนาดนี้ โอเค ทุกคนเราไปหาหินกันดีกว่านะ หินอยู่ไหน เราต้องไปหาหินก่อน ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จนะทุกคน ลองไปหาหินก่อนนะ รู้สึกว่าจะเห็นหินแถวนี้นะ หินน่ะ ไม่เจอสัตว์เลย แบบไม่ได้เจอสัตว์เลยทุกคน แล้วผมขอขุดพื้นอะไรให้เสร็จก่อนนะทุกคน มา ขุดพื้นก่อน ขุดพื้น นี่นะ พื้นนี่ผมต้องทำนะ ไม่ใช่พื้นดิน เข้าใจนะทุกคนนะ เฮ้ย ตอนนี้หิวมากทุกคน ขอกินอะไรก่อน นี่กินแครอทได้นี่ กินเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยทุกคนมา เดี๋ยวเราเริ่มตัดตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนมา รู้สึกประตูก็ไม่ได้สร้างนะ โอ้ยลืม ตรงนี้ เออ เรียบร้อยแล้ว หืม เฮ้ย บัว เราต้องฆ่าบัว ไหนดิ ขอ ขอโดน โห damage แค่เดียวทุกคน โห ดาบแม่งโคตรแรงเลย ตอนนี้ผมขอไปหาหินอะไรก่อนนะ เพราะว่าหินผม ผมจะทำดาบทุกคน เฮ้ย หมู หมู ขอฟันหมูหน่อย นี่เรียบร้อย โห แบบอาวุธโหดจริงๆทุกคน อ้าว เราต้องไปหา หาอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงหินอยู่ตรงนู้น เราต้องไปเอาหินทุกคนนี่ นี่เราจะเอาขวานไม้เนี่ยทุบหินให้เลยทุกคน นี่คืออาวุธที่สุดโกงมากทุกคน ขนาดทุบหินก็แตกหมดเลยนะ เรามาสัมผัสหินก่อนนะทุกคน ที่ว่าจะได้หินอะไรเยอะมั่ง โหโหโหโคตรเยอะ นี่ขอทุบก่อน โอ้โห เยอะมาก ไหน เฮ้ยถ่านถ่านขอถ่าน เดี๋ยวขอทุบหน่อย โหแบบ โหพื้นแม่งก็แตกเลยนะ ขอทุบไปด้วย พื้นแม่งแตกทีเดียว มาลูกเราทุบไปกันก่อน เอาถ่านไปด้วยทุกคน โห โอ้โห สุดโกงอ่ะ ดูดิ ทุบก่อน ทุบก่อน เออ โอเค รู้สึกว่าจะมืดแล้วทุกคน เรารีบกลับเข้าบ้านกันเถอะ ไป ทุกคนเรารีบกลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้อาจจะมืดเกินไป โอเค ตอนนี้เราจะฆ่าวัวตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคน มา โอเค เรา เราก็ อุ้ย ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว เรารีบเข้าบ้านกันเถอะทุกคน นี่บ้านที่ตรงนู้นนะ เราต้องรีบเข้าก่อนนะ เพราะที่ปลอดภัย เราเข้าบ้านกันก่อน เร็วเร็วเร็ว จะมืดแล้ว ป่ะป่ะ เรารีบ เอาแหละนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดจากอาวุธขี้โกง แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Now run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.